เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณมากอาจารย์ ครับขอขออนุญาตเมื่อกี้ให้ปรีดาให้หนังสือไทยเป็นรูปหรือยัง เรียบร้อยนะโอเค มันก็เป็นภารกิจที่สำคัญที่เราจะได้ฟัง เรื่องราวของพี่ประกิต หลิมสกุลหรือกิเลนประลองเชิงปรบมือดังๆให้พี่กิเลนประลองเชิงครับ
สวัสดีครับ อาจารย์สกุลบุญยทัศน์ครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมเห็นจะต้องพูดว่าผมไม่คิดว่าในชีวิตจะมีวันนี้นะ ปีนี้เจ็ดสิบเจ็ดปี เมื่อกี้เห็นอาจารย์โบตันท่าน ท่านท่านดูท่าน ท่านอายุมากกว่าผมทั้งที่เท่ากัน แต่ผมเนี่ยกระฉับกระเฉงนะครับวิ่งได้ ห้ากิโลเมตรหนึ่งชั่วโมง หนังสือจะพยายามเขียนต่อไปถ้าคุณหญิงยังให้เขียน วันนี้ที่ตั้งใจก็คือว่าจะพูดอย่างไร ไม่ให้น่าเบื่อ เขียนหนังสือทุกวันนี้เขียนไปจะเป็นหมื่นเรื่องแล้วนะครับยี่สิบกว่าปีเนี่ย จนเบื่อตัวเองแล้วว่าจะคิดอะไรอีกในทุกๆวันต้องคิดทุกวัน วันนี้เจอมีคนชมเยอะแยะเลย เขียนดีจังเลยพี่หมาตำรวจแล้วก็มุกเดิมอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านเขียนดีนะครับหมาตำรวจ ขอบคุณนั้น คุณชมัยพรที่ให้หนังสือและทำให้ผมได้ค้นเรื่องนี้ความจริงเคยอ่านมาก่อน แต่ได้อ่านอีกครั้งก็ได้หยิบเขียนใช้อีกครั้งหนึ่งชีวิตกิเลสก็มีอย่างนี้ครับหยิบจับของคนอื่นที่ดีๆเขียน ที่เตรียมกระดาษเนี่ยเพื่อควบคุมตัวเองไม่ให้เลอะเทอะครับ มันจะเหลวไหลฟุ้งไปตรงไหน คุณแม่ของลูกสาวมาคุมด้วยลูกสาวมาคุมด้วยนะครับ สั่งมาว่าอย่าเผลอพูดตัวเอง ผมก็อึ้ง คนเป็นนักเขียนเนี่ยสั่งไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์ แล้วบางเรื่องที่จะพูดให้คนอื่นถ้ามันน่าเบื่อล่ะ ผมจะเริ่มอย่างนี้นะครับว่า ผมขอบพระคุณท่านทั้งหลาย ผมเชื่อว่ามีบางท่านก็คงแอบจะนึกในใจว่านี่ไม่ใช่นักเขียนนี่หว่า ท่านอย่าคิดว่าตะเข็บเรื่องนี้จะไม่มีนะครับ นักเขียนกับนักข่าวนะมีแน่ ช่วงที่ผมเผลอเขียนเพราะรู้ไม่จริงแต่ก็รู้แล้วที่ คุณชมัยพรพูดเมื่อกี้ว่า วันที่สิบเอ็ด เดือนอะไรนะพฤษภาคมที่มีการตั้งสมาคมนักเขียนโดยคุณสุวัฒน์วรดิลกนั้นนะ ผมเผลอไปเขียนว่าเป็นวันของวันตายของจิตรภูมิศักดิ์ซึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ รู้แล้วเข้าใจแล้วครับแต่จะมาทำเข้าใจกันอีกว่า คุณพระดอนศักดาตอนนั้นเป็นบก.บางกอก ท่านมาคุยกับผมมากให้ข้อมูลว่าท่านเป็นตัวกลางวิ่งระหว่างผู้ยิ่งใหญ่สองคนที่จะตั้งสมาคมนักเขียนนะ เรื่องนี้ข้อมูลลึกไปอีกนิดหนึ่ง ผู้ใหญ่คนหนึ่งนั้นแน่นอนสุวัฒน์วรดิลก เรื่องแรกของท่านผมอ่านในทะเลอยู่หน้าชะอำหัวหิน เทพบุตรนักเลงเขียนเรื่องยาวให้จบเหมือนเรื่องสั้นทีละตอนอ่านกันไหมครับ มันแปลกแต่ยิ่งใหญ่มาก นะฮะ คนที่สอง ผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในหน้าสามหนังสือพิมพ์ไทยรัฐท่านชื่ออุทธรพลกุล ผู้ยิ่งใหญ่สองคนนี่ ผู้ยิ่งใหญ่ของผมติดคุกมากกว่านะครับ สองรอบสิบเอ็ดปีแปดเดือนอุทธรพลกุลหน้าสามเนี่ยงาแซงเนี่ย ตกลงกันไม่ได้สักทีจนในสุดสรุปกันว่าวันที่ห้าธันวาคมเป็นวันนักเขียนนั้นน่ะ ประเด็นที่แตกหน่อนี่เดี๋ยวจะยาวไปผมจะคุมให้สั้น ทราบมาว่าเจ๊อีทของผมผมรักเธอนะเธออ่านคอลัมน์ผมทุกวันแต่เธอไปแล้ว ทมยันตี เธองอน ไม่ขอเข้าเป็นสมาชิกสมาคมนักเขียน ด้วยหลักคิดว่า ก็สมาคมนักเขียนเป็นเรื่องของนักเขียนไม่ใช่นักข่าว เห็นไหมมันมีปมอยู่ในใจแต่เอาละสมาคมตั้งกันแล้วเป็นคุณูปการมาถึงวันนี้ จนถึงวันที่ผมมาเยือนวันนี้ขอบคุณคุณูปการอันนี้ อ่า ทีนี้กลับมาสู่เรื่องว่า แล้วผมจะพูดอะไรให้มันไม่น่าเบื่อ เราบอกกับลูกว่าว่าพูดห้านาทีเท่านั้นน่ะ แม่ดันสั่งว่าแม่เป็นสปชนะได้ภรรยามีเกียรติมีศรีนะครับเป็นสปช อย่าเผลอพูดเรื่องตัวเองในวันรับรางวัลผมอึ้งเลยเพราะเรื่องที่ผมเตรียมมาเรื่องตัวเองแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ให้มันน่าสนใจแบบนักเขียน ท่านลองตั้งประเด็นซิว่าเมื่อผมขึ้นจากทะเลมาเนี่ย โดยมีวุฒิในประกาศนียบัตรปมหนึ่งสมัยนี้คือปห้า นักธรรมเอกนะปเจ็ดครับพะโลงก็ไม่รับ อยากพูดภาษานักเลงว่าหมาตัวเดียว ไปไหนไม่รอดแน่อีตอนที่นั่งรถไฟไปยะลา มีญาติไปอยู่ยะลาบอกเฮ้ย เราไปเริ่มต้นกันที่นั่นไหมความจริงญาติเขาตั้งหลักอยู่แล้ว ว้าเหวครับ ผมเป็นเด็กวัดบ้านแหลม เพลงลาสาวไม้กลองเพลงชีวิตผมนะ ที่ผมบอกว่าคุณเลิศวงศาโรจน์เขียนแกแต่งจริงแกเป็นทร ศูนย์เก้ารุ่นหนึ่งผมเป็นทรศูนย์เก้าผลัดสาม แกแต่งเพลงดังแล้วตอนผมมาอยู่เกล็ดแก้วโรงเรียนพลทหาร เพลงทั้งเพลงมันเป็นชีวิตผมผมเพียงแต่ว่า เราเขียนกลอนดีลงพิมพ์มาได้ตั้งหลายเรื่องแล้วทำไมมันไม่ดังเหมือนเลิศวะเลิศก็ไม่ให้คุณเกษมสุวรรณมณีนะฮะเพื่อนกัน เอ่อตอนนี้เริ่มเตอแล้วไม่ได้ไปยืนคล่องอย่างผมแล้ว ขายกาแฟอยู่พักเดียวเดี๋ยวยาวไปตัดที่เรื่องผมว่าเพลงนั้นมันทำให้ผมบ้าเลยผมเป็นเด็กแม่กลอง เป็นเณรวัดแหลมสอบนักธรรมเอกได้วัดวัดแหลม รุ่นเดียวกับเปลวสีเงินนักธรรมเอกสนามเดียวกันนะครับสอบเดียวกันได้ผลสอบมาพร้อมกันเปลวสีเงิน ผมไปไหว้หลวงพ่อประแหลว่าหลวงพ่อจะไปทางไหนดี เสี่ยงเซียมซีครับ ท่านทั้งหลายเคยเสี่ยงไหมครับใบที่เก้า ใบที่เก้า ตัวมัจฉา จะกลายเป็นมังกรเหมือนก่อนมา คิดไปหาลาภผลด้วยกลใด ทิศทักษิณทิศปัจจิมริมวิถี ว่าไปดีมาดีเป็นสีใส หลวงพ่อประแหลมบอกให้ผมไปใต้หรือไปตะวันตกนะครับ นั่งรถไฟไปตอนนั้นนะมันต้องแบ่งสองช่วงนะครับปีสิบสามปลายปีที่จริงผมไปศูนย์เจ็ดรอบหนึ่ง ปลายปีสิบสามตั้งใจจะไปอยู่จริง เอ่อรถไฟสายยาวนี่ต้องไปนอนที่ ท่าตะเภาคุณพินคืนหนึ่งถึงจะต่อยังไม่มีรถเร็ว พูดถึงความยาวนอกประเด็น ไปถึงแล้วชีวิตกูจะเป็นอย่างไร จะทำอะไร ท่านทั้งหลายเปิดเรื่องอย่างนี้ดีกว่ามันมีช่องทางหนึ่งสำหรับคนไม่มีทางไปนะครับ คนวุฒิป สี่ วุฒิป ห้า หนังสือพิมพ์เดลินิวส์สมัยนั้น เกิดช่องว่างนักข่าวเขาไม่ส่งข่าว เพื่อนที่เป็นนักข่าวทะเลก็ถามว่าประกิตส่งไหมนัยยะซึ่งมาเรียนรู้กันว่าเพราะว่ามันไม่ได้สตางค์ส่งเป็นปีเองอาจจะได้สามร้อยบาทไปกันไหวไหม ช่องทางที่ไม่มีใครไปแต่ผมไป ส่งไปเจอหน้าหัวหน้าข่าวขึ้นหน้าหนึ่งยี่สิบกว่าวัน พาดหัวยักษ์พาดหัวรองข่าวจับโจรค้าไถ่สมัยนั้นยักษ์เลยนะครับเดินกันยี่สิบวัน ส่งรูปขึ้นหน้าหนึ่งส่งทางเครื่องบินส่งทางรถไฟสามเดือนเนี่ยเราได้ค่าข่าวสามร้อยบาท ขอโทษจำนำแหวนจำนำนาฬิกาได้สองร้อย สามร้อยเป็นค่าน้ำมันเอาละยากลำบากแต่เป็นเส้นทางที่ผมเลือกเดิน เป็นเส้นทางที่ผมเลือกเดิน ผมจะแก้ปัญหากับโทรศัพท์ยังไงดีไม่ได้ฝึกตัว ขอโทษนะครับ ปิดเครื่องเลย ปิสราวุธโทรมานะครับวัชรพลเจ้านายรุ่นผมอยู่ว่าผมมายังไงนี่ผมเป็นเด็กปั้นผมเดี๋ยวจะถึงประเด็นให้เข้าเร็วๆเห็นไหมวาสนา ได้ประเด็นที่ผมจำไว้ไหมครับว่า ใบที่เก้าเล่าชัดตัวมัจฉาจะกลายเป็นมังกรเหมือนก่อนมา ในความยากแค้นแสนเข็ญของชีวิตก็มีความหวังอะหลวงพ่อว่า ปลามันจะกลายเป็นมังกรแล้ววันไหนกูจะเป็น พอเลยนะฮะขอบคุณครับ เอาละครับ ไอ้งานข่าวที่ไม่ได้สตังค์นั้นน่ะ ทำไปจนปีที่สามผมจำได้ว่าผมถอดใจวันนั้นปอสูมอบตัวเข้าป่าเกิดคอนฟ lict ระหว่างผู้รับผู้ส่งแล้วเกิดเรื่องความบาดหมางท้อแท้หัวใจมันไม่ได้สตังค์เลย เอ่อขอโทษครับผู้หญิงมาจีบยังต้องเดินหนีเลยเพราะไม่มีตังค์เลี้ยงกาแฟเขาเป็นความขมขื่นคับแค้น ขอโทษฮะได้แม่น้องแป้งมาที่ยะลาแต่ตอนนั้นมีอยู่พันแปดตอนนั้นไม่มี มันยากแค้นมาก มันก็มีเทวดามาช่วยนะครับ จู่ๆคุณสนิทเอกชัยก็ส่งนักข่าวอาวุโสคนหนึ่งเออวีพิธนิตธรรมสุคติเป็นเพื่อนนั่งอยู่ด้วยกันชื่อถวิลมนัสน้อมนั่งเครื่องบินไปหาประกิต ไปเจรจาว่าให้เริ่มทำงานใหม่มีเงินเดือนแล้วครับ อย่าตบมือให้ผมสี่ร้อยบาท เห็นไหมครับชีวิตไม่ง่าย แต่ก็มาแล้วแล้วเดินมาทางนี้ ปลายังไม่มีวี่แววเป็นมังกรนะ มันก็เข้มข้นขึ้นเลยล่ะ ปีหนึ่งแปดก็ไม่ได้สมัครงานอีกเดินเข้ามาจะมาเบิกเงินค่าข่าวตอนนั้นส่งอยู่สี่ฉบับคืออย่างนี้นะที่ต้องส่งสี่ฉบับ มติชนยังไม่เกิดเป็นประชาชาติคู่กับเดอะเนชั่น ไพบูลย์วงเทศโทจี้เลยรู้ว่าประกิตดังผมกลางแล้วเป็นนักข่าวประเภทปิดข่าวคนอื่นได้แล้วเก่ามากมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ทั้งที่ตังไม่มีนั่นแหละ ส่งข่าวมาให้ประชาชาติเนี่ยเขาส่ง บ่ายครั้งหนึ่งเย็นครั้งค่ำไพบูลย์วงเทศซึ่งเก่งมากก็จะขอว่าขอประเด็นเดียวอีกประเด็นนะ รูปถ่ายแล้วก็ต้องส่งขึ้นไปให้ นั่นประชาชาติจึงแตกหน่อไปให้เดอะเนชั่น อยู่สุขุมวิทสี่แปดสี่เก้าผมจำไม่ได้ เดลิไทม์แยกตัวจากเดลินิวก็ได้ เดลินิวก็ได้เอาว่ามันไม่มีตังค์อีกแล้วปีนั้น วันเวลานั้น ฝนตกมาเก้าเดือนผมนั่งรถไฟขึ้นมาฟ้ามันมืดตลอดมันบอกในอะไรก็ไม่ทราบถึงชุมพรฟ้าสว่างผมเห็นข่าวเขายกสตาฟออก เดินมาถึงโรงพิมพ์เดลินิวโรงพิมพ์นี้ให้เจ็ดร้อยบาทครับที่ทำมาสี่ห้าเดือนที่แล้ว โรงพิมพ์ที่เป็นหลักเป็นฐานให้ผมอยู่แล้ว ให้ผมฝึกบินมาจนถึงวันนี้ นะครับไปเดลิไทม์พี่ไพฑูรย์ชวนอยู่ด้วยให้พันหนึ่งไพฑูรย์สุนทร ไปเดเนชั่นสี่ครั้งได้มาสี่ร้อยผมก็ยืนบอกเขาตรงๆแล้วผมไม่ทำให้คุณแล้วโว้ยคุณขอผม ไม่ไปจ่ายกันนะครับใครอยู่มติชนไม่ต้องมาโกรธผม ฝ่าจะฝ่าฟันมาเก้าชั้นฟ้าได้เป็นตัวประกิจไม่ง่ายใช่ไหม แต่พอเดินเข้าโรงพิมพ์เจอใครทราบไหมครับ หัวหน้าข่าวคนหนึ่งเคยไปทำข่าวชื่อชนาอินทระ เห็นหน้าก็หัวเราะละเอ็งไม่ต้องกลับแล้วนะไอ้ประกิตเห็นไหมครับไม่ต้องสมัครงานณวันนี้ กิเลนคนนี้ก็ยังไม่เคยสมัครงานโรงพิมพ์ไหนไม่เคยลาออกจากโรงพิมพ์ไหนออกก็เดินออกเงินเดือนสุดท้ายก็ไม่เคยรับแอคยะโสทั้งที่รู้น้อยเรียนน้อยนี่แหละแต่แอคมาก หันไปซ้ายมือเขาชื่อโรจน์งามแมนนักธรรมเอกรุ่นเดียวกันเป็นหัวหน้าข่าวใหญ่เบิ่มเลย เส้นมีสองเส้น เขียนเรื่องเรื่องหนึ่งที่ชนะอินทรัตน์ไม่เอาเอาสั้นๆนะครับเรื่องที่มันสร้างผมเนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่คนแรกบอกใช้ไม่ได้ ผมเห็นหลานสาวมันปีนตาลอุปโลกตัวเองเป็น วิชานักเขียนตำราชื่อปากกาทองเขียนโดยวิชัยพิชัยโอตรดิตใครมีบ้างครับแล้วเราปีเก้าห้า เป็นตำราฝรั่งนะครับขึ้นต้นแบบโอเฮนรี่ขึ้นต้นของอุศนาเพลิงธรรมขึ้นต้นแบบไทยจบแบบไทยผมมีวิชา ผมก็นั่งคิดว่ากูจะเขียนยังไงแทนที่จะเขียนเรื่องสั้นมาสู่สงครามเป็นจังหวัดเล็กๆก็ใช้วิชาฝรั่ง non-fiction ใช่ไหม ให้ไอ้จิ๋มหลานสาวผมมันเดินแบกกระบอกตาขอโทษอ่ะ เห็นกระบอกตาลที่มีน้ำตาลเต็มสมัยก่อนไหมกระบอกนะครับไม่ใช่สังกะสี แล้วน้ำตาลเต็มแล้วหลับตาเห็นสะพานไม้ไผ่ในท้องร่องสวนไหม หลับตาสิน้ำตาลเต็ม แบกสองอัน ผู้หญิงแม่ผมพี่ผมเป็นทุกคนน่ะเขาจะปราดผ่านสะพานไปได้อุปโลกเป็นคนตื่นเต้นถ่ายรูป ตามไปถ่ายรูปที่คอตาลพอดีเลือกตาลเตี้ยๆ เอาเรื่องส่งมาให้หัวหน้าผมอันนี้เรียนสอนรุ่นน้องไว้ถ้าจะผ่านชีวิตแบบผมต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับสถานการณ์นี้พี่ที่แสนดีของผมเขาบอกว่าผมมีช้างเผือกชนะอันทลักษ์เนี่ยเอาผมเข้ามาเนี่ยข้อดีของท่าน แต่ท่านอ่านเรื่องนี้ไม่ออกท่านก็บ่นว่าเฮ้ยกิจเอ็งเขียนอะไรบรรยากาศเต็มไปหมด ขอเล่าเถอะ มันสำคัญ สำหรับรุ่นน้อง เธอเอาไว้ก้นแฟ้ม สองเดือนต่อมาเรื่องเดียวกันนั้น ผมหยิบเอาไปยื่นเข้าห้องคิงห้องคิงนี่ปูพรมติดแอร์ ขวามือโกวิทศรีตรายันรามสูรผู้ยิ่งใหญ่ตรงหน้าสุเทพเหมือนประสิทธิเวชสิงโตฮึมฮึม พ่อมายุรฉัตร หลังไปหน่อยไก่อ่อนจอสยามบรรเจิดทวีนี่สุดยอดตำนานของไทยรัฐทั้งนั้นนะครับ สิบคอลัมน์ดังเก้าคอลัมน์ดังอยู่กับคนพวกนี้หมด พอผมเอาไปยื่นให้สิงโตโลกพลิกเลยครับ สิบนาทีถูกเรียกเข้าไปนับแต่นั้นผมเป็นตัวแทนทุกคอลัมน์ในเดลินิวส์มีคอลัมน์อยู่หกคอลัมน์ในเดลินิวส์ โกวิทศรีตรายันถ้าเจอใครถ้าเจออาจารย์สมปองวันนี้สมปองรู้จักไอ้ประกิตมันหัวหน้ารีเลเตอร์ผมนี่ใจพี่โกยกกู ขอโทษกูนะครับ กูไม่ได้เป็นหัวหน้าสักหน่อยบ้านเฉียงสาวปาดตาลผมอ่านแล้วขนลุกผมไม่มีมุกอะไรตอนจบก็บอกสาวมันกลับหนึ่งทุ่มเนี่ยมันไม่กลัวใครหรอกมีดตัดปาดตาลเล่มมันใหญ่ความคมที่มันปาดตาลมันปาดคอตัดคอคนทีเดียวขาดมันใหญ่ คมมาก ให้รู้ว่าไม่มีใครก่อแกะกับสาวสวย ในร่มเงาป่ามะพร้าวเวลาหนึ่งทุ่มจบแค่นี้ ไม่มีมุกไม่มีอะไรไม่มีการเวลาเรื่องนี้สร้างผมมาจนเป็นกิเลนนะครับเมื่อผมมาอยู่ไทยรัฐผมก็สงสัยทำไมวัชรพลเขาเล็งผมนักหนีไปก็ตามกลับ สองรอบนะครับ อย่าหนีตลอดหนีตลอดก็จ้างกูน้อยนักก็เดือนถูกเขายิงกันตายเงินเดือนหมื่นเดียวกูก็หนีเอาตามกูอีกไปอยู่อยู่จนวันนี้เห็นไหมทางชีวิตหนังสือพิมพ์ไม่ง่าย มันศูนย์เอ๊ะ ปลาจะเริ่มกลายเป็นมังกรแล้วกำลัง เล่าแล้วนะครับ ที่ผมได้รางวัลมาตั้งแต่ต้นปีหนึ่งแปดมาถึงปีแรกถ่ายรูปได้รางวัลยอดเยี่ยมจากสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยถ้าให้สัมภาษณ์ไว้ขอเติมในวงเล็บให้ท่านทั้งหลายทราบเพื่อแก่ผู้ก่อตั้งรางวัลเถอะมูลนิธิอิสราอมันตกุล รางวัลหมื่นบาทแบ่งมาครึ่งได้มาห้าพันปีนั้นได้สองรางวัลยอดเยี่ยมนะครับไม่ใช่ชมเชยนะครับเอามาดาวบ้านหลังแรกที่ตอนที่อยู่ที่บางบอน นะครับเห็นไหมชีวิตได้มาด้วยแค่นี้เอามาดาวบ้านดาวบ้านตั้งหกหมื่น ปีสามสี่วัยตาทิพย์ตาย ได้เป็นทะแก้วภูก้าคอลัมน์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ขีดเส้นใต้ไว้หน่อยนะครับ ผมมาอยู่ที่รัฐปีที่แปดถึงได้คอลัมน์ ก็กลายเป็น ทะแก้วภูก้าเอาละไม่พูดว่าเรื่องอะไรเขียนดีแค่ไหนอย่างไร ปีสามสี่ได้รางวัลอายุมงคลโสนกุลเอารางวัลที่สอง ได้มาแล้ว เห็นไหมฮะมาปีนี้อ่ะต่อมา มังกรห้าเล็บตายเมื่อปีสี่สิบเอ็ด ขีดเส้นใต้หน่อยสิครับ ผู้ใหญ่ไม่ตายผมไม่ได้เกิดอ่ะ ชีวิตที่มาแบบไม่มีทางเรื่องแต่เริ่มเห็นวี่แวว พี่โกวิทแกใช้นามปากกามังกรห้าเล็บตอนที่แกเขียนเนี่ยแกแยกมาอยู่ไทยรัฐก่อนผมชมแกทุกวันคนอะไรวะเขียนหนังสือยังกับเทวดาปลื้มแกด้วยความรักศรัทธาระหว่างพี่กับน้องเราไม่ทิ้งกันแกเป็นคนเอาผมเข้าไทยรัฐ เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาอีกเป็นวิกฤตชีวิตเลยจะได้จบเร็ว จู่ๆสราวุธวัชรพลไม่ต้องบอกมาเป็นใคร ลูกชายในกำพลประเด็นนี้เป็นบรรณาธิการบริหารเมื่อกี้โทรศัพท์มาหาผม เรียกไปพี่ต้องเขียนแทนพี่โกวิทเฮ้ยนาย ชาติหน้าผมก็เขียนเหมือนโกพี่พี่โกไม่ได้ ไม่เคยคิดว่าจะเขียนได้ด้วยใจจริงนะครับ คุณเอาประวัติศาสตร์วรรณคดีวรรณกรรมบ้าบอคอแตกมาจากไหนลุงมาเขียนเปรียบเทียบประการเมืองแล้วหน้าแคบๆสั้นๆสามสิบสี่บรรทัด มันยากนะไม่ใช่ง่ายใช่ไหมครับ ปฏิเสธ ครับจ้องหน้าอันที่สองแล้วนายลืมไปแล้วเหรอพี่โกเอาผมเข้าไทยรัฐรู้จักผมนิดผมมีคุณธรรมนะเมื่อเอาน้องมาไล่พี่กูไม่เล่นกับมึง ผมก็บอกต่อไปแล้วโกรธพี่โกเหรอ ผมรับเงื่อนไขด้วยก็ได้ขอเขียนแทนให้เดือนแต่เอาพี่โกกลับเขาไม่เล่นกับผม ฉลามเขียวเกิดห้าปีแปดปีผมไม่นับ พี่โกวิ่งเต้นจะสร้างโรงแรมมังกรยูเรเซียพี่โกต้องมีหน้าสามเพื่อค้ำยันตัวเองชมผมเถอะวันนี้ผมยังเดินมาอยู่ลูกสาวมาส่งพี่โกแกทำโรงแรมสองสามร้อยล้านมีสินเยอะแยะแกต้องมีคอลัมน์ค้ำมังกรเกิดอีกรอบ ที่เล่าสองเรื่องนี้จะได้บอกว่า เป็นเวลาสิบกว่าปีฝ่ามัง มังกรตัวจริงจะตายนามปากกากิเลนจึงเกิดที่จริงกิเลนอายุงานวันนี้มันต้องสามสิบกว่าปี เพราะผมถูกวางตัวไว้ด้วยคนนี้ผมก็เลยถามเขาตรงๆปรากฏว่าเขาไม่ค่อยปลื้มกับรางวัลเขาลูกน้องผมหรอกขออนุญาตนิทานนายหน่อย ได้รางวัลจะยึดเงินเข้ากองกลางด้วยซ้ำนายผมอะ นี่เขาได้ยินนะให้ลูกน้องใครจะไปบอกก็นะประโยคเนี้ย หวังว่าคงไม่เขียนเชื่อไหมครับ ทะเลาะกัน เขาได้รางวัลมาเพิ่มให้เขาอีกครึ่งหนึ่งก็ทะเลาะกันระหว่างพี่กับน้องเขารักผม บางครั้งเขาเรียกผมพี่บางทีเขาก็ด่าผมเป็นลูกจ้างเลอะเทอะไปตามแบบของผู้ยิ่งใหญ่ ลูกคนมีตังเอาแต่ใจตัวเองนะครับ ปีนี้เกิดปลื้มขึ้นมาผมก็เลยเล่าว่านายรู้ไหมถ้านายไม่ดึงดันปั้นหนุนดึงเนี่ยผมไม่ได้เป็นกิเลนวันนี้ไม่ได้รางวัล ศรีบุรพาหรอกขอบคุณนะ รู้ไหมสราวุธซึ่งไม่เคยแยแสไม่เคยเลี้ยงรับรองเรื่องนี้ห้ามนักข่าวไปเขียนไว้บอกเขานะ คนในไทยรัฐเลย นิ่งแล้วก็พูดว่า นี่คุณนี่คุณ ถ้าคุณมาพูดคุณควรจะพูดเรื่องนี้ด้วยนะ ปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับ มนุษย์เรานะครับเกิดมานะครับมีสองแบบ เคยฟังธรรมพุทธเจ้าหนึ่งข้อมานี่เข้าสาระผมจะพยายามจบและจักสี่ จักธรรม ข้อที่หนึ่งปฏิรูปเทสวาสะนี่เนี่ยนะธรรมเอกแม่นข้อนี้จริงๆท่องมาได้ตั้งแต่โอวาทและอายุสิบสามท่องได้ทั้งเล่มเลย นะครับอยู่ในถิ่นที่เหมาะ สอง สัปปิสูปัสยะคบคนดี สามอัตตสัมมาปณิธิ ประพฤติตนชอบสี่ปุเพกตะบุญญาตา ว่าบาลีให้ดูคึมๆนี่อุตสาหจำนี่เลือนไปหมดแล้ว ทำบุญมาแต่ชาติปางก่อน เห็นไม่มีบุญเก่าหนุนด้วยแต่เรื่องใหญ่ต้องอยู่ในถิ่นที่ดีถ้าผมไม่เขียนลงไทยรัฐ ต้นไม้สมมติของผมมันดีเนี่ยมันคงไม่โต ดินดีต้นไม้ดีมันโตไปด้วยกันขอบคุณแผ่นดินไทยรัฐ และแผ่นดินไทยรัฐก็ขอบคุณผมที่ผมโตในต้นไม้เขาด้วยรู้ไหมกำมังแต่วันนี้เขาปลื้มด้วย ได้ประเด็นนะครับไม่ง่าย ที่เราจะเกิดมาเป็นวันนี้ย้อนกลับมาไหมผมจะจบแล้ว ผมก็นึกในใจว่า ฝ่าจะมาเป็นกิเลนฝ่าจะคิดนามปากกาเหล่านี้ นามปากกานี้บอกให้ก็ได้นะมันมาจากนิสัยกิเลนอีก เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่า ไม่วัดเลยตีนรุ่นพี่โลดก็เคยพูดผมเขียนแทนโลดไปแรมเดือนเปลวสีเงินน่ะ ทองปลิวลูกแม่ปานแม่ปานเนี่ยแม่ยายนะครับ หลานสาวแม่ปานอยู่นะอยู่อยู่หน้า นะครับเขาพูดทำนองเหมือนว่ารุ่นน้องอาจจะบางครั้งมันจะตามรอยตีนพี่ผมบอกกูไม่เคยหรอก ผมนับถือของผม รู้ไหมว่าทำไมจึงต้องตั้งกิเลน คอลัมน์ดังทุกคอลัมน์คนที่ตามหลังหลักมีอย่างนี้นักเขียน ใครๆเขาก็สอนสร้างแนวทางของตัวเองเพื่อให้มันยิ่งใหญ่ระเบิดไปเลย แต่ผมมันสติปัญญาต่ำความรู้น้อยอ่ะ พื้นฐานไอ้ปห้ามาได้ปริญญาตรีปีสามเอ็ดเนี่ยมันไม่ปัญญาหรอก แค่ตามเขาให้ทันตามได้แค่ไหนก็ลำบากแล้ว คอลัมน์ไหนดังอ่ะก็ให้ยี่ห้อเขาโดยมารยาทคนเป็นนักเขียนเนี่ยเขารู้กันทั้งนั้น สมมติว่าคัตริยามีนามปากกาเยอบิล่าเนี่ยเขียนแซมมาคุณรู้ไหมเยอบิล่าแซมมาประเดี๋ยวใครรู้ไหม เขาอยากเขียน ห้ามนักข่าวไทยรัฐไปบอกคุณนิดอรพันธ์พันทองเราเคารพกันเขานามปากกาเก่าเขามีค่าแฟนเขาติด ลุงหนวด ลุงหนวดไปแล้วเนี่ยมาลายเสียงรักมันดังมากเลยติ้งอันดับหนึ่งของไทยรัฐจดหมายมาวันห้าหกสิบฉบับสมัยก่อนนะครับไม่ใช่สมัยนี้ จริงพี่หลุดประหลัดหลุดของผมเนี่ยควรจะเป็นพี่แว่นแต่พี่ประหลัดหลุดนั้นรักลูกอนาปกาวดีลมผมไม่กล้าทักถ้าผมเป็นสารวุฒิผมบอกไม่เอา ลุงหนวดไปพี่แว่นก็ต้องมามังกรไปเนี่ยผมก็คิดหากิเลนคิดแทบตายไปจะเจอมันอยู่ในอักขรานุกรมประวัติศาสตร์ไทยถ้าท่านไม่เคยอ่านงั้นผมก็จะเล่าซ้ำ อะไรดีวะจะได้เคารพพี่เขาพี่เขาดังมากเราตามรอนเขาเห็นไหมนามปากกาก็ตั้งด้วยความเคารพ โกวิทศรีตรยันตั้งนามปากกาให้ตัวเองตอนมาลั่นกองรบมังกรห้าเล็บเนี่ยลั่นกองรบกระชักธงรบสำรองไว้ วันที่โกวิทศรีตรยันตายคุณหญิงก็โทรมาเปลี่ยนคอลัมน์เดี๋ยวนี้เอานามปากกาคุณขึ้นเป็นชักธงรบนามปากกาพี่โกให้เครดิตพี่เขา คุณเห็นไหมมันลงตัวอะไร กิเลนประเทินเป็นคู่เรือตำรวจหลวงมีปืนอยู่หัวเรือ แปลงร่างในกองทัพเรือนะเป็นเรือพิฆาต ถ้าวันนี้ที่เรารู้จักกันก็คือเรือ เสือทยานชนเสือคำรณศิลป์คู่หนึ่ง แต่เรือกิเลนประลองเชิงเรือกิเลนเริงชนนั้น หมายเราห้ามันผุพังไม่มีใครอยากทำ ผมเลยได้นามปากกาที่ใครมารู้จักเอามาใช้ผมรู้สึกมันเท่มาก ได้เคารพพี่เขาด้วยแล้วมันลงตัวอะไรอ่ะ นามปากกาเรือรบแล้วคอลัมน์ชื่อชักธงรบมันลงตัวโดยบังเอิญซึ่งสวรรค์ประทานให้อีกก็ขอบคุณ เห็นว่าพอเกิดมาในโลกเนี่ยมันไม่ง่ายจบแล้วล่ะ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังเงียบดี ย้อนไหม ใบที่เก้าเล่าชัดตัวมัจฉาจะกลายเป็นมังกรเหมือนก่อนมา หลวงพ่อประแหลมผมไม่แม่นนะผมเป็นไม่ถึงมังกร มังกรนะมันเหินฟ้าทัศนะขนจื้อมังกรมีร่องรอยก็ได้ให้เห็นตัวก็ได้ไม่เห็นก็ได้ ขงจื้อคุณผู้เรียกผมคุณจะเจอเรื่องเหล่านี้เยอะ ขงจื้อเจอเล่าจื้อนี่งงเลยเหมือนมังกรเหินฟ้าอะไรก็ไม่รู้ นะ ไอ้กิเลนเนี่ยมันแค่วิ่งบนดินแต่เป็นสัตว์มงคลหนึ่งในสี่ของสัตว์มงคลในตำนานจีน นะครับถ้าคุณนึกชื่อกิเลนไม่ออกนึกถึงม้ามังกรของสุดสาคร มันวิ่งได้บนน้ำโก้แล้วนะเอาไว้ว่าหลวงพ่อประแหลมทายผมเกือบถูก ผมไม่ได้เป็นมังกรแต่เป็นขี้กิเลนมันก็เกินพอแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณครับที่อุตส่าห์นั่งฟังชีวิตกิเลนวันนี้
รางวัลศรีบูรพาคนที่สามสิบเอ็ดครับ อีกครั้งหนึ่งยืนยันว่ากรรมการกองทุนศรีบูรพา ตัดสินไม่ผิดครับปรบมือดังๆอีกครั้งครับขอบพระคุณมากๆเลยครับ เชิญพบกับพิธีกรต่อไปครับเชิญครับ